เป็นข้อพิพาทมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ประกาศนักแสดงแล้วก็ไม่ตรงปกใช่ไหมครับแล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นแล้วก็มีการถกเถียงเกิดขึ้นหลังจากนั้นนับไม่ถ้วนนะครับมีดราม่าแทบรายวันนะว่ากันอย่างนั้นเถอะบวกกับว่าตัวนักแสดงสาวราเชลแซกเลอร์นะครับเขาก็เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองนะแสดงทัศนคติส่วนตัวในทางการเมืองเอ่ยหรืออะไรเอ่ยก็ดีนะครับวางตัวไม่ค่อยเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนเท่าไหร่มันเลยยิ่งแบบเหมือนแบบเอาน้ำมันราดไฟ แล้วทำให้ไฟนั้นแบบแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้ Snow White Live Action ครั้งนี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากนิทานเด็กถูกไหมครับดิสนีย์เขาสร้างมาเพื่อที่จะให้เด็กๆอ่านแล้วมีความฝันเป็น Snow White นู่นนี่มีความสุขสนุกสนาน กลายเป็นเครื่องมือ ทางธุรกิจของดิสนีย์ในการสร้างความขัดแย้งเดี๋ยวเรื่องนี้มาพูดกัน